เปิดออก เปิดน้ำต้ม
คนน่ะ
มาแล้วนะ
พี่เห็นไม่ได้เขาต่อแถวกันยาว
บอกเชิญหน่อย นะ มา นายครับมาต้มมาเลยอย่าลำเขาลำมาแบบ ยังไม่ถอด
รอแป๊บรอแป๊บ
ครู
บอกแล้วว่าให้หันหลัง หันหน้าหาอาจารย์
ไอ้น้ำมาอยู่ข้างหน้าพี่
หมัมยืนอยู่นะ
กันอยู่อาจารย์
เก่งดีๆนะ
หันหน้าไม่ได้จะจุกไง
เก่งดีๆนะ
นั่นแหละค่ะตรงนั้นอ่ะเป่าเลยตรงนั้นแหละ เอาเลยค่ะ
ตรงกลางพอดี
ไปแล้วไปทันแล้วเป่าแล้วออกแล้ว
ยังไม่เปิดหรอก เพราะเราไม่ได้เคยเห็นปู่ฤาษีเปลือยมานานแล้วนะ